ถือว่านะครับเป็นครั้งแรกถ้าหากว่ามันมีการขัดข้องอะไรอย่างก็ต้องขอสุมาอภัยตัวนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกของที่เราจัดในวันนี้นะเจ้า
ครับผม
รุ่นวี
การ
ไอ พี วี ไอ พี มา สามสี่ คนแล้วค่ะ วี ไอ พี แล้วรุ่นที่สมัครเยอะที่สุดนะเจ้าผู้เข้าแข่งขันเยอะที่สุดนะเจ้าคือรุ่น เอ ห้า สี่สิบ กว่ารายแล้วเจ้ามาวันนี้
โอ้โห รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ
พิมพ์นิยม
ครับ
เจ้า เอ ห้า
รุ่นที่มีเวลาเยอะนะครับว่าพอมีเวลาเยอะเพราะรู้ว่าสุขภาพ เริ่มบดี ตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า แล้วก็เลยหันมาปั่นจักรยานห้องกับปั่นได้สามสี่ปีสองสามปีนะครับ
สำหรับท่านที่มาถึงแล้วยังบ่ได้ กินข้าวเจ้ามานะเจ้าตังเต็นท์ของเราก็มีบริการอยู่เต็นท์สีแดงๆอยู่ด้านหน้านี่นะเจ้าขอเชิญรับบริการเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่ตรงท่านนะเจ้า
โอ้ถ่ายสาวสวยหน่อย
อ่าครับตอนนี้ผมหันรถ กำลังเข้าไปจอดที่ลานจอดรถอยู่นะครับอ่าก็ทยอยมาเรื่อยๆท่านที่เปิ้นเปิ้นตื่นสายน้อยเปิ้นหูเวลาว่าจะสตาร์ทเก้าโมงเปิ้นมาเปิ้นจะมาตันอยู่เปิ้นก็กำลังเริ่มมานะครับ
เราหลังจากที่ท่านได้รับสมัครได้ป้ายได้วัสดุอุปกรณ์ถึงแม้ว่าจะเป็นเป้นะเจ้าเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาใช้ เสือภูเขาพิชิตม่อนหินหลวงได้นะเจ้าหรืออาจจะลองฟังดูนะเจ้าเพื่อดูความพร้อม